30米，最高
ทีมนักสำรวจจีนเดินทางไปถึงยอดเขาโชโมลังมา เพื่อทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์บนยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก โดยทีมนักสำรวจออกจากค่ายที่ความสูง 8,300 เมตร ไปยังสถานีตรวจวัดอากาศที่ความสูง 8,830 เมตรซึ่งถือว่าสูงที่สุดในโลกต้องใช้เวลาปีนเขาถึง
聪明的这个科考队呢，主要是对这个雪地样品的采集，看到
8 ชั่วโมง ทีมสำรวจแบ่งเป็น 2 ทีม
中间人最
โดยทีมหนึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนแบตเตอรี่และติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อวัดทิศทางและความเร็วลม
集中的这个画面中间8830米最高
今年要做的工作呢，就是在去年工作的
นักวิชาการและสมาชิกของ Chinese Academy of Science บอกว่าภารกิจในปีนี้คือการติดตามข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาเพื่อศึกษาเรื่องภาวะโลกร้อน
有 4 名登顶科考队员是抵达了海拔画面中间8830米的海拔最高的像。
และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภูเขาโชโมลังมา
去年工作的基础上我们要把它的效率提升，
ขณะที่นักสำรวจอีกทีมปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่ความสูง
把它的可靠性提高，能够保证我们的气象资料的长期
8,848 เมตรเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำแข็งและหิมะ
观测记录的进行。
นำมาศึกษาเรื่องมลพิษทางอากาศ
同时呢，还要看它的变化，
การศึกษาวิจัยบนภูเขาโชโมลังมาเป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์บริเวณที่ราบสูงจิงไห่ซีซางที่เริ่มขึ้นเมื่อปี
地球整个全球变暖，是不是地球的发烧会在我们这个珠峰也会发烧。
2017 ตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ 170 คนเริ่มวิจัยเรื่องน้ำระบบนิเวศและกิจกรรมของมนุษย์ที่อยู่รอบบริเวณเทือกเขาโชโมลังมา
中国的科学家，我们全。